มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะพี่ดีรอแป๊บนึงนะ
แป๊บแมวแป๊บแมว
พี่อุ้ยลูกใส่ชุดอะไรมา พี่ฟ้า พี่ฟ้า
เอายืนถ่ายเขาก่อนเลย ยืนถ่ายก่อนเลย ขยับ ขยับ พอยังพี่โป้พอยังขยับอีก โอเค
สวยอ่ะ
มือถือถ่ายเสร็จ
สวยมากวันนี้มาสวยแบบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวยแบบ
ขออนุญาตกล้องนี้หน่อยนะคะ
เออจิกไปเลยสิเออสู้
โอเคขอบคุณค่ะ กล้องอื่นเลยค่ะ มือถือของพี่ดีแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ตรงนี้นะครับ
มีคนไหมครับ
ขอค่ะขอตะวันค่ะ
เดี๋ยวผมหาย
พูดก็ได้นะ
เดี๋ยวผมหาย เสร็จไหมครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เออหน้าไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละ
แกล้งเนาะ
ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มหน่อยได้ไหมคะ
รอยสักหายไปไหนแล้ววะ เอาไงก็ได้อย่าไปขี่คอพี่เขานะ
เขาเข้าทางไหนอ่ะ เขาเข้าทางไหนเหรอ คนสวยค่ะ